ธุรกิจออนไลน์ เดี๋ยวถ้าเวลาท่านไปสื่อนะสื่อสารข้างนอกนะเอ่อต้องเป็นสื่อสารแบบนี้ ท่านจะมาทำในธุรกิจออนไลน์ จะเป็นธุรกิจที่ มีความเท่าเทียมกันหมด เห็นไหมทำไมนะฮะดู TikTok ดิ คุณจะรวยร่ำรวยมีตำแหน่งสูงยังไงแล้วแต่จะมาทำธุรกิจอะไรสิ่งแรกต้องมาออกมาหน้ากล้อง ต้องออกมาหน้ากล้องอ่ะออกมาไลฟ์สดทำคลิปแบบ จ้างใครไม่ได้นะ <laughs> ไปจ้างมาออกไลฟ์ออกคลิปได้ไหมไม่ได้นะ เพราะการสร้างตัวตนการมาเป็น อย่างเงี้ย personal brand เนี่ย มันเป็นของใครของมันเป็น ดี เอ็น เอ ของใครของมัน อ่าไม่เอามาใช้แทนกันไม่ได้ <laughs> ประชากรทั้งโลกเนี่ย เจ็ดพัน ล้านคน เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะ ดี เอ็น เอ แต่ละคนแต่ละคน ไม่เหมือนกัน คนที่หนึ่งถึงคนที่ เจ็ดพัน ล้านคนจะมี ดี เอ็น เอ ไม่เหมือนกันจะมีเฉพาะตัวตนเป็นปัจเจกคน คือความเท่าเทียมกัน เมื่อมันมีไม่เหมือนกันแสดงว่าคุณมาอยู่ในออกหน้ากล้องมาทำมาทำการโปรโมท ขายตัวตน ให้คนทั้งโลกรู้อ่ะรู้อ่ะนะฮะจะมีเท่าเทียมกันไม่มีข้ออ้างโอ้ เขาเก่งเขารวยเขามีชื่อเสียงโด่งดังแล้วจะสู้เขาไม่ได้แล้ว ไม่ใช่เลย ทุกคนต้องมาเหมือนกันหมด เห็นหรือยังนี่คือโลกอนาคตทำเข้าใจธุรกิจออนไลน์ก่อน เออนะมันเปลี่ยนนะ ต้องมีวิธีคิด เปลี่ยนเลยเราต้องเปลี่ยนผมเองนะเออผมเองแต่ก่อนผมก็อย่างปีแล้ว ผมใช้ระบบเป็น leader เป็นลักษณะเจ้านายลูกน้องเอามาทำนี้ไม่ได้ อืมมันคนละอย่างกันทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันหมดมันต้องมาฝึกปรือเหมือนกันหมดเลย เขาเรียกว่า เขาถึงบอกว่า ธุรกิจออนไลน์ ฟังนะฮะฟังนะฮะเพื่อนๆฟังนะจำไว้นะฮะเอาไปฟังแล้วก็อาจไปส่งต่อได้เลย มันคำหมายมันลึกนะเดี๋ยวผมจะอธิบายมันทำไมต้องเป็นความหมายนี้ ธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจสายสัมพันธ์ อ่าเพื่อนๆนอกห้องในห้อง นะเอาใหม่นะธุรกิจออนไลน์คือธุรกิจสายสัมพันธ์ เขาว่าธุรกิจสายสัมพันธ์คืออะไร อ่าเป็นธุรกิจที่ส่งมอบความรักก่อนอย่าเพิ่งไปมอบความรู้ นะฮะ ธุรกิจสายมันอย่างแรกต้องมอบความรักก่อน อ่าว่าเขาแล้ว อย่าเพิ่งไปมอบอะไรทั้งสิ้น ความรักคือมีปฏิสัมพันธ์ความรักเกิดจากอะไร เริ่มต้น รักเป็นก่อนเออรักเป็นรักยังไงเนาะ <laughs> เหมือนเราจะรัก ผู้ชายคนหนึ่งหรือจะรักผู้หญิงคนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่หรือรักคุณลูกแล้วแต่ สิ่งแรก สิ่งแรกนะฮะ ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน เนาะเออ เมื่อไรรักตัวเองให้เป็นแล้ว เราจะมีทักษะในการรักคนอื่นได้เป็นด้วย ง่ายๆนะเออทุกคนจะตกตรงเนี้ยรักตัวเอง เมื่อไร ลืมรักตัวเอง แต่ไปรักคนอื่นก่อน อันนี้เขาเรียกความหลงรักความหลงนะ มันต่างกับตรงนี้แหละ เออนะ ที่บอกว่าเออฉันรักเธออ่าเธอรักฉันเนี่ยนะ แต่ไม่ได้รักตัวเองเนี่ยอันนี้เรียกความหลงเออนี่เขาเรียกความหลง นะมันจะต่างเนี่ยนะ ความรักที่แท้จริงอ่ะ คือรักตัวเองให้เป็นก่อน อ่าดูแลตัวเองรักตัวเองให้ถูกต้องหรือยังเนี่ย เสร็จแล้วไอ้นี่แหละ เราจะเป็นคนที่รักคนอื่นเป็นด้วยความรักแบบความกรุณาเมตตามันจะเกิดขึ้นมันจะมีระดับขั้นของเหนือคำว่ารักคือความเมตตา พอมีความเมตตาเกิดความกรุณา อุเบกขา พรหมวิหารสี่ ใช่ไหมฮะ เป๊ะเลยเป็นธรรมะที่เอามาใช้เรื่องของธุรกิจออนไลน์ได้ดีเยี่ยม ความรักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสำคัญมันเป็นการพัฒนาอย่างนี้เอามาใช้ในเรื่องธุรกิจออนไลน์ได้ดีเยี่ยมเลย เราต้องเรียนรู้ตนเองให้รู้จักตนเองให้แน่ชัดก่อน ว่าตนเองคือใครเกิดมาทำไมตัวเนี้ยบนโลกเนี่ยเกิดมาทำไม จะมาทำอะไรให้กับบนโลกใบนี้มีความรัก ความรักในเรื่องของธุรกิจความรักในเรื่องสินค้าที่เราจะทำธุรกิจความรักเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เรากำลังไปเป็น partner ไปเป็นอ่าไปเป็น partner ของแบรนด์ไปเป็นหุ้นส่วนของแบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งเราต้องมีความรักบริษัทนั้นๆด้วยบริษัทเราต้องมีความรักแบรนด์แบรนด์นั้นด้วย เอ่อรักรักอ่ะรักทั้งกินสินค้าทั้ง being be product ต้องรักแบบรักอ่ะไม่มีเลือกเนาะไม่เผื่อเลือกนะอ่า เมื่อมีความรักปุ๊บ ในผู้คนนะเราก็จะมีความรักในผู้คนส่งความรักไปธุรกิจเราก็จะไปอย่างนี้เลย ไปเป็นไงต่อไปคือ ความเชื่อความรู้ก่อนความรู้ก่อน เราต้องส่งต่อความรักคนหนึ่งแล้วส่งต่อไปคือส่งต่อความรู้ อืม เราต้องมอบความรู้นะฮะ อย่างเนี้ย มอบความรักเสร็จแล้วต้องมอบความรู้ มอบยังไงเหรอใกล้ยังไง ความรู้เนี่ยคือความรู้ เนี่ยคือธุรกิจสายสัมพันธ์ ความรู้อะไรเหรอเนี่ยไงความรู้เนี่ยอย่างเช่นเดียวผม ทุกคนมี ดี เอ็น เอ ไม่เท่ากันนะไม่เหมือนกันนะ เจ็ดพัน ล้านคนบนโลกเนี่ย เอา ดี เอ็น เอ ของตัวของท่านเอาที่ตัวท่านที่มีจุดแข็งอ่ะ จุดแข็งจุดเด่นของท่านอ่ะเออออกมา เป็นความรู้ของท่านนั้นเลยประสบการณ์ด้วย เอาออกมาอย่างเงี้ย เออเอามาบอกเล่าออกมาสอนมาอะไรแล้วแต่ถ้าถ้าเกิดมีความรู้ด้านวิชาการก็ออกมาสอนแต่ถ้ามีความรู้ประสบการณ์อย่างอื่นหรืออะไรแล้วแต่ก็ออกมา มาพูดมาแบ่งปันได้เลยทุกคนก็จะดูโอ้เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วอ่ะคนก็จะชอบดูอะไรที่มันแตกต่างเพราะฉะนั้น การจะมา copy การมา duplicate กันเนี่ยมันไม่สำเร็จในธุรกิจออนไลน์จะไม่สำเร็จนะฮะความรู้สำคัญเนาะสิ่งที่ท่านทำอันที่สองคือความรู้ เอาเนี้ยการมาสร้างตัวตนก็คือเหมือนการให้ความรู้นี่แหละ การมาออกหน้ากล้องก็เหมือนให้ความรู้นะความรู้ที่ท่านมีอ่ะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วประสบการณ์ ของแต่ละท่านแต่ละคนที่อยู่ในห้องเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่อยู่ในห้องหรืออยู่นอกห้องอ่ะ ท่านมีอะไรที่ไม่เหมือนคนนะ ไม่เหมือนไม่มันไม่เหมือนกันไม่ซ้ำคนอื่นอ่ะ ท่านเอาสิ่งนั้นอ่ะในตัวท่านเอาออกมาจุดแข็งของท่านมีแล้วยังไงก็ไม่เหมือนกัน นะ คนมนุษย์บนโลกเนี่ยมันมีอะไรเหมือนกันไม่เราเราสามารถเอาออกมาคุยออกมาพูดได้ ออกมาขายตัวตนได้ว่าเอาจะเอาเรื่องของ mindset หรือวิธีการเอาไปแล้วเอาไปทำการรวมอะเอาไปเอาไป combine อะไรแบบกันแล้วก็มันจะเข้าไปแล้วคุณก็เอาไปสร้างสร้างตัวตนของคุณโดยเฉพาะเลยเหมือนผม ผมมีเนื้อหาอยู่เก้าสิบเรื่องเนาะเก้าสิบเนื้อหา พวกท่านท่านที่อยู่ในห้องนะฮะ ออกไปได้เลย เอาคอนเทนต์ เอาแคปชั่น ออกไปได้เลยนะเอาไปแบบไม่ต้องนี้เลยเนี่ยที่ผมมีมีมีดูคลิปย้อนหลังได้หรือในในช่องสีเขียวอะเข้าไปดูในห้องสมุดผมได้เลย ผมจะมีไว้อยู่เอาไปได้เลยเอาไปแล้วก็เอาไปเอาอะไรเอาไปรวมกับ ทักษะประสบการณ์ต่างๆ ที่พวกเพื่อนๆที่มีอยู่เอาไปรวมกัน แล้วออกมาคุยอ่ะเอามาคุยอยู่หน้ากล้องมันจะเป็นแบบฉบับเฉพาะตัวตนของเพื่อนๆเลยเอาไปได้เลยนะเนี่ยสำคัญผมมีหัวข้อให้ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าสิบเอาไปได้เลยนะทุกท่านที่สนที่จะมาสร้างตัวตน โดยอยากได้คอนเทนต์อยากได้เว็บแคปชั่น ทันสมัยแล้วกันนะผมว่าถือทันสมัยเพราะว่าผมเอา มาจากที่อาจารย์ผมแล้วก็ ในการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจบนโลกนี้ที่มันปัจจุบันมันไปยังไงมันจะค่อนข้อมูลข้อมูลที่ค่อนข้างใหม่ผมจะปรับปรับปรุงตลอดเวลาเอาไปได้เลยเนาะ